Cinq minutes, on est là. On a une deux minutes. Bonjour, monsieur là.
Monsieur, madame.
Du riz.
Pad thai, pad thai, pad thai,
Ah, du riz, vous voulez? Du, du riz sauté ou des pâtes? Des nouilles? Ah, les nouilles euh, sautées.
c'est fini, madame.
Ah,
Oui, il y a pas moins fini. Mais il y a du riz sauté, hein, madame. Il y a du riz sauté, vous voulez? Ça, c'est bon.
oui.
Ça, c'est du riz thaïlandais, hein. Du riz jasmine coco.
Oui,
Là, j'ai fait ici.
passe bien.
Du riz. Et là, si tu veux curry vert, ça, c'est très bon, ça.
Ça, c'est les cocos?
Oui, ça, c'est lait de coco.
Ah, ça donne envie, ça, les cocos.
Oui, mais moi, les cocos, je vais chercher le coco dans les arbres chez moi.
Tu veux là, tu fais avec aubergine
Je fais avec mon coco à moi.
Ça.
thaï, avec lait de coco.
Ah oui, oui, oui. Une fois, quand j'étais j'étais parti à Cuba,
Mais ça, c'est authentique, hein, madame, parce que
le gars, je lui demandais deux noix de coco. Il est monté.
là, c'est avec là, c'est fait en jardin, en jardin.
Il m'a ramené euh, vingt, vingt noix de coco.
Là, ça, c'est aubergine thaï. Ah oui, ça, c'est aubergine thaï, comme ça. Yes, tu mets avec le basilic thaï et aubergine thaï. Avec, mais c'est bon avec du riz, madame.
Bonjour, madame.
Tu veux ensemble. Voilà. Tu veux ça? Oui, moi, comme ça. Mais, pas
Ah, il faut attendre un peu, un petit peu.
Ah,
Ouais. Ça mijote un peu, oui.
d'accord. Tu veux?
Merci.
Ah,
Une? Pour une personne, une portion?
une fois, une fois,
De toute façon, il y aura du riz avec. Ouais, il y aura
Ça, attention, hein,
On prend six ou
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda ปายแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้นะเราจะมาแบ่งปันวิธีการทำซาโมซ่านะคะ ตัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำที่ร้านของเรานะคะทำเป็นตัวใหญ่ๆเนาะขายตัวละสองยูโรนะคะนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาแบ่งปันวิธีทำนะคะ แบบละเอียดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆไปทำทานทำขายกันได้เลยนะคะ สร้างอาชีพได้แน่นอนนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ก็จะมีแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เป็นแผ่นโรตีสายไหมค่ะ อันนี้นะ ถ้าอยู่ต่างแดนนะคะเพื่อนจะมีขายในช่องแช่แข็งอย่างที่เราทำคลิปไปแล้วนะคะคลิปปอเปี๊ยะนะคะวิธีการห่อปอเปี๊ยะยังไงให้กลมสวยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะคะว่าเอ่อปอเปี๊ยะแบบนี้แผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนช่องแช่แข็งอะไรยังไงนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ นะคะนี่นะคะก็เราจะใช้เป็นไซส์นี้นะคะเพื่อนห่อสีเขียวนะคะไซส์สี่สิบแผ่นนะคะขนาดสี่สิบแผ่น เอ่อปริมาณนะคะห้าร้อยห้าสิบกรัมนี่นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นซาโมซ่าทำเป็นซาโมซ่าสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ แล้วก็ เอาออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะแล้วก็วางไว้เขาก็จะนิ่มแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการห่อได้เลยนะคะเพื่อนต่อไปก็จะมีไข่ค่ะเพื่อนไข่ ไข่นะคะ เอามาตีให้แบบประมาณนี้นะคะก็เอาไว้แปะเป็นกาวอะค่ะเพื่อนตัวนี้นะเราขอย้อนพูดนิดนึงว่าใช้เป็นตัวเป็นกาวห่อปอเปี๊ยะก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไม้บรรทัดค่ะเพื่อนอุปกรณ์นะคะมีดสำหรับตัดค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะอ้อลืมนะคะนี่นะคะก็จะมี ตะกร้าสำหรับใส่นะคะเราจะลองกระดาษ เอ่อกระดาษอบขนมมาค่ะเพื่อน แต่ละชั้นละชั้นนะคะเพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะเพื่อไม่ให้เอ่อตัวซาโมซ่าติดกันนะคะก็ต้องมีรองแผ่นอันนี้นะคะ
ก่อนทำอาหารนะคะควรล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะ
เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เริ่มจากใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดให้ขนาดเท่ากัน ตัวนี้ก็จะประมาณ สิบเซนนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะ ใช้ไม้บรรทัดวัดก่อนนะคะ เราถึงจะ เอ่อ ใช้มีดค่ะ ตัด หัวท้ายนะคะ เพื่อให้ขนาดเท่ากันค่ะเพื่อน มีดควรใช้มีดที่คมมากๆเลยนะคะ ควรรับมีดให้คมก่อนนะคะ ถึงจะตัด ง่ายๆค่ะ ถ้ามีดเราคมเราก็จะตัดแผ่นตรงมากๆเลยนะคะ กดลงง่ายมากค่ะ ถ้ามีดทื่อก็จะกดลงยากนะคะเพื่อน วิธีตัดเราก็จะวางมีดยาวๆลงไปแล้วกดลงไปเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามีดคมเนี่ยคือจะกดง่ายมากๆเลยค่ะ ตัดง่ายเป๊ะตรงเป๊ะเลยค่ะ ไม่มีเคลื่อนนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อน จากนั้นเราก็จะแกะ เป็นแผ่นๆออกมาค่ะ ซาโมซ่าหนึ่งตัวเราใช้สามแผ่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีห่อกันเลยค่ะ เริ่มจากวางแผ่นปอเปี๊ยะลงนะคะ แผ่นโรตีสายไหมนั่นเองนะคะ เพื่อนพับนะคะ พับมุมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราขยับนิดนึงนะ อ่ะ นี่นะคะ พับมุมนี้ขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะแปะไข่นะคะ เป็นกาวนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะ เพื่อให้เวลาเราพับไปแล้วเขาก็จะเป็นกาว ก็จะเป็นมุมแหลมๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อน ถ้าเราขึ้นรูปตรงนี้สวยนะซาโมซ่าของเราก็จะแหลมสวยนะคะ เพื่อนนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยับมานิดนึง แล้วเราก็จะแปะแผ่นที่สองนะคะ แปะแผ่นที่สองต่อเพิ่มนะคะ ให้แผ่นยาวไปนะคะ ใช้ไข่นะคะ เป็นกาว จากนั้นเราก็จะตักตัวไส้ค่ะเพื่อนนี่นะคะ ไส้ ไส้เราทำคลิปแบ่งปันไปแล้วนะคะ สูตรไส้เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ตรงคำอธิบายเช่นกันนะคะ เพื่อนนี่นะ อ่า ขออภัยค่ะ ตรงคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆไปดูตรงคอมเมนต์เนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปสูตรไส้ซาโมซ่านะคะ นี่นะคะ ตักเราจะใส่ไปนะคะ สองช้อนพูนๆเนาะ ถ้าไม่พอก็เพิ่มได้อีกนะคะ เพื่อนนี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับจับมุมนะคะ เพื่อนพับไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรยังไม่สวย เราก็พับไปค่ะเพื่อนนี่พับไป พับไปให้เข้ามุมนะคะ เดี๋ยวนะ จะไม่กลัวจะเห็นไม่ชัดนะคะ นี่นะคะ เนี่ยก็เริ่มเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จับ จับตรงปลายแหลมๆพับขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะเราก็จะต่อแผ่นที่สามนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นโรตีสายไหมนะคะ ลงไปด้วยไข่นะคะ แล้วก็เราก็จะพับตรงนี้นะคะ พยายามจับมุม จับมุมเขานะคะ เพื่อนให้พับเข้าไปให้สนิทนะคะ เพื่อน พยายามอย่าให้มีรู เพราะว่าถ้ามีรูนะ เวลาเราทอดไส้เขาก็จะ เอ่อ พวกน้ำซอสอะไรแบบนี้ก็จะไหลลงไปในน้ำมันนะคะ ทำให้น้ำมันเราดำไวนั่นเองนะคะ เพื่อน เนี่ย นี่นะคะ เราก็จะพยายามเก็บมุมตรงนี้นะคะ ให้สนิท พยายามกดไปนะคะ แล้วก็พับลงไป นี่นะคะ ก็เริ่มเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เหลือไว้ประมาณนี้ก็เราก็จะแปะไข่เลยค่ะเพื่อน ทาไข่ไปเลย ทากาว ไข่ก็จะเป็นเหมือนกาวแปะนะคะ เพื่อนช่วยให้ติดสนิทนั่นเองนะคะ เพื่อนนี่นะคะ เราก็จะจับมุมนะคะ เนี่ยมุมแหลมๆ แล้วก็พับขึ้นไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่นะ เราก็จะพับจับมุม พับขึ้นไป ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย แล้วก็นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ห่อเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพื่อน
นี่นะเราก็เก็บมุมค่ะเก็บรายละเอียดนิดหน่อย นะคะตรงเนี้ยถ้าเขาไม่เข้ามุมก็ไม่เป็นไรนะขอให้แบบว่าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะคะก็ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนนี่นะคะก็จะสวยแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยเราขายตัวละสองยูโรขนาดนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อน แกะแผ่นเตรียมไว้เลยนะคะสามแผ่น แผ่นที่เราตัดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ พยายามตัดแผ่นให้เท่ากันที่สุดถ้าเราตัดแผ่นเท่ากันตัวเอ่อซาโมซ่านะคะเพื่อนของเราก็จะสวยเท่ากันค่ะเนาะพยายามตัดแผ่นให้เท่ากันเอาไม้บรรทัดวัด นะคะเพื่อนแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งถ้าใครอยากทำตัวเล็กก็ใช้แผ่นปอเปี๊ยะขนาดเล็กนะคะตัดเป็นขนาดเล็กตัดเป็นแผ่นยาวๆแบบนี้แต่ขนาดเล็กนะคะ นี่นะเราก็อันนี้ก็แปะไปเลยพับมุม เนี่ยค่ะถ้าเราขึ้นมุมสวย ซาโมซ่าของเราก็จะออกมาตัวสวยค่ะนี่นะ ไม่มีใครสอนเราเลยนะเพื่อนๆคือเราทำเองเลยนะเนี่ยคิดทำเองจริงๆไม่มีใครสอน ทำเองลองทำเอง ไส้เราก็ทำเองสูตรสูตรไส้เราก็ทำเองคิดเองค่ะคือเราซื้อเขาทานแล้วเราก็เออคิดดัดแปลงเอาเนาะเอารสชาตินี้รสชาตินี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะเสร็จแล้วนะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะจับมุมสามเหลี่ยมพับขึ้นอ่า นะคะพับขึ้น พยายามเก็บมุมตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วก็ แปะแผ่นสุดท้ายค่ะ นี่นะคะก็แปะไว้เลยแล้วก็เราก็มาจับ จับมุมนี้พับขึ้นเลยค่ะ พับพับไปม้วนม้วนไปนะคะ อย่างที่บอกพยายามเก็บมุมให้เรียบร้อย พยายามอย่าให้มีรูให้ให้เอ่อน้ำซอสตัวน้ำซอสหรือเครื่องเทศอะไรไหลออกมานะคะเพื่อน เนี่ย พยายามเก็บมุมให้เรียบร้อย สุดท้ายเราก็ทาไข่ ถ้าใช้ไข่ก็ดีหน่อยนะคะเพื่อนพอเราทอดสีก็จะเหลืองสวยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ เข้ามุม ตอนจบนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่เข้ามุมก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนก็ขอให้แบบว่าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมไปนี่นะคะไม่ต้องไปซีเรียสคือเราก็จับพับไปเลยค่ะเพื่อนไม่เข้ามุมก็ไม่เป็นไรนะนี่นะคะ ยังไงก็ออกมาสวยอยู่ดีค่ะนี่นะคะ อ่ะ ตัวที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ อ่ะโอเคนะคะ
C'est là que je débarrasse ça là. Hein? Et les mouches qui viennent. Mouches caca viennent.
ก็ทำให้ดูแล้วนะคะเพื่อนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการห่อซาโมซ่านะคะห่อยังไงให้เป็นสามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้หน้าตาน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆถ้าเราห่อสวยนะคะเพื่อนลูกค้านะคะเขาก็จะเห็นความสวยงามก็น่ารับประทานมากขึ้นใช่ไหมคะเพื่อนนี่นะคะโอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ